เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้สำหรับ Pixelverse ครับมีอัปเดตประจำสัปดาห์สำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้ครับผมจะพาเพื่อนเดี๋ยวไปดูสิ่งใหม่ๆที่เขาเนี่ยพยายามที่จะสร้างมาทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับมีการอัปเดตใหม่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะเน้นไปในส่วนของ Telegram Bot นะครับเพื่อรับ AirDrop ก่อนที่เกมจะเปิดจริงนะครับเขาได้การันตีมาแล้วนะใน community นะครับบอกว่าเราเนี่ยสามารถเล่น Telegram Bot ตัวเกมเนี่ยใน Telegram ได้ก่อนนะครับเพื่อรับเหรียญ AirDrop และสร้างรายได้แบบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับก็คือเขาให้เราเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมที่เขากำลังที่จะปล่อยออกมานะครับและบอกได้ว่ากิจกรรมของ Telegram Bot เนี่ยหรือเกมนะครับ Pixel Tap เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามีรางวัลที่ค่อนข้างสูงมากในการแจกรางวัลให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลงรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับว่าตัว Pixelverse เนี่ยผู้ผลิตหรือผู้สร้างเนี่ยมาจากอะไรนะครับมาจากไหนและสร้างจากตัวเกมอะไรมีโทเค็นอะไรที่เป็นตัวหลักตอนเกมจะเปิดจริงนะครับและมีกิจกรรมอะไรณล่าสุดเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าร่วมกับ community ได้ก่อนเกมเปิดจริงครับเอาละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับเอาละครับเพื่อนๆเริ่มแรกนะครับเรามารู้กันก่อนนะครับสำหรับ Pixelverse นะครับณตอนนี้เนี่ยเราต้องไปลงทะเบียนในส่วนของการทำ Dashboard นะครับ Dashboard เนี่ยเขาได้บอกมาแล้วนะครับว่าเป็นกิจกรรม AirDrop ด้วยเหมือนกันเราเนี่ยก็ต้องแบบประมาณว่าเอาลิงก์ไปชงไปแชร์นะครับเพื่อให้เพื่อนเนี่ยเข้าร่วมกับ community ของ Dashboard ของ Pixelverse นะครับพอเราเข้าร่วมเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับในส่วนของ Referral เราก็จะเห็นว่าตัว Referral เนี่ยก็จะเพิ่มในตัวของเหรียญ Pixel นะครับหรือ Pixfi เป็นโทเค็นเหมือนกันครับเขาก็จะเอาLeaderboard นะครับแล้วก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับตัวเชิญเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับแต้มหรือคะแนนนะครับเพื่อมาอัปเกรดเลเวลแต่หลักๆสำคัญเนี่ยเขาให้เราเข้าร่วมนะครับก็จะมีในส่วนของ pad เนี่ยเราสามารถมากดรับนะครับเหรียญ Pixel เนี่ยได้วันละ 1,500 นะครับตรงนี้เนี่ยเพื่ออัปเกรดเลเวลตรงนี้ให้กับเรานั่นเองครับและเอามาแข่งใน Leaderboard ตรงนี้นะครับผมในอันดับเนี่ยเห็นไหมครับชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจมากๆนะครับคือเขาทำ community ตั้งแต่วันแรกนะครับเลเวล100 ตันกันหมดแล้วนะครับคนพวกนี้เนี่ยก็เอาง่ายๆเลยครับได้รับ AirDrop แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดในส่วนของการ Earn Pix ให้กับเรานะแต่ Telegram Bot เนี่ยเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูและอีกส่วนหนึ่งนะครับการที่เราจะได้คะแนนเนี่ยในการเข้าร่วมนะครับกิจกรรม AirDrop เนี่ยกับตัว Pixelverse เนี่ยก็คือในส่วนของ Tech นะครับก็คือภารกิจเอาล่ะก็จะมีภารกิจใหม่มาเรื่อยๆทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำนะครับเพื่อเราจะได้รับนะในส่วนของแต้มพิกเนี่ยคือมันเยอะมากนะครับผมเพราะจากนั้นนะครับให้เรากลับเข้ามาที่ Pixel เหมือนเดิมนะครับ Pixel เหมือนเดิม เพราะว่าเราติดตั้งตัวในโคมเรียบร้อยนะ ถ้าใครทำในมือถือเนี่ยไปดาวน์โหลดแอปก็พอนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่ถ้าทำในคอมนะครับ ต้องประมาณนี้แล้วก็กด refresh นะครับ หน้า dashboard ของ Pixelverse นะครับ ครั้งหนึ่ง และจากนั้นก็มากด connect นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเด้งเข้าเห็นไหมครับ เด้งเข้าโคมเรียบร้อยเลย แล้วก็กดยืนยันเพื่อเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็กระเป๋าของเรานะครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับ Pixelverse ใน dashboard เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมเราก็จะได้ 1,000 แต้มมาแบบเราก็จะได้ 1,000 แต้มนะครับ จากการเชื่อมต่อของ Bybit นะครับ มาแบบง่ายๆตัวงบประมาณรางวัลนะครับ เราเข้าไปดูในตัว Pixelverse นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยที่มีการอัปเดตมาใหม่ก็คือ Giveaway 110,000 ดอลลาร์ USDT เลยนะครับ Giveaway สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เรามาดูนะว่ารางวัลเนี่ย โอ้โห ก็คือครับแจกนะครับ 50,000 นะ ก็คือ 50K นะครับสำหรับ referral นะครับ หรือคนที่สามารถเชิญเพื่อนนะได้ 2 คนขึ้นไปนะครับ ในสัปดาห์ที่ 3 ถึง 9 นะครับ มิถุนายนนะก็จะได้ 1 ตั๋วนะครับ แล้วก็ 300 คนนะครับที่ชนะเลิศนะครับ ก็คือ3 300อันดับ 300 นะครับ ในการเชิญคนในสัปดาห์นี้จะได้รับคือเขาแจกเยอะมากครับ อันดับ 1 10,000 ดอลลาร์นะครับ โอ้โห แจกเยอะจัด อันดับ 2 นะครับ 6,000 ดอลลาร์ อันดับ 3 3,000 ดอลลาร์ครับ อันดับ 101ถึง300 ครับ 50 ดอลลาร์ ถ้าใครอยากจะได้ตังค์50 ดอลลาร์นะครับ ง่ายๆเลยนะ ก็เข้าร่วมนะครับกิจกรรม โดยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรครับ ตรงนี้เลยครับ เห็นไหม Pixel Tap ครับ ที่เขาผลิตออกมาใหม่ครับ นี่ ก็ตอนแรกเนี่ยมันเป็น Telegram Bot นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านั้น ตอนนี้เนี่ยเขาปรับนะครับ อัปเดตใหม่ทุกอย่างและเอากิจกรรมให้เราเข้าร่วมครับ โดยให้เราเนี่ย run bot นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาครับอ่ะให้เรานะครับ ผมจะซูมให้เพื่อนดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเขาผลิตออกมาโดยให้เราเนี่ยสร้างกระเป๋า wallet ได้ครับสำหรับ Pixel Tap นะครับ สร้างกระเป๋า wallet ได้ โดยเราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Binance นะครับ Bybit อะไรก็แล้วแต่ผมเล่นกับ Bybit ใช่ไหมผมก็จะเชื่อมต่อกับ Bybit นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็ไม่สร้างกระเป๋านะครับ ผมก็จะเอาตัว wallet นะครับที่ผมทำเมื่อกี้นะครับผมในตัวนี้นะของ wallet ตรงนี้นะครับ ผมจะเอาตรงนี้ copy ไปเอากระเป๋าของ Bybit นะครับที่เป็น USDT ERC 20 นะทุกคนนะ ERC 20 ครับกระเป๋าตรงนั้นนะมาใส่เพื่อรับโทเค็นนะครับในกระเป๋าของเราเนาะโอเค เราก็เลือกเป็นเราเอาคำว่า USDT นะครับ USDT อ่ะแล้วก็ ERC 20 นะครับ ERC 20 เนี่ยจะเป็น chain อะไรใช่ไหมก็เป็น chain ง่ายๆเลยครับ ETH นั่นแหละง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ก็ทำการ copy เอาเลยนะครับ ตรงนี้นะคัดลอกเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Deposit นะครับผมแล้วก็ไปใส่ใน ตรงนี้ Telegram เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของผมนะ อันนี้ก็คือ Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าของผมเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋า Bybit เรียบร้อยเลยนะครับ Binance ก็เหมือนกันครับ เราก็ไปเอากระเป๋า Binance นะครับของ ERC 20 Wallet นะของเรามาใส่นะครับ ก็ไปทำ wallet ของ Binance ด้วยนะครับ Web 3นะ ก็เอามา Connect ตรงนี้นะครับผม KuCoin ก็ได้นะ MEXC ก็ได้นะครับ ได้หมดนะ หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ ขอแค่เป็น ERC 20ของไหนก็ได้ ถ้าเราอยากจะได้เหรียญนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยครับ เขาเนี่ยได้อัปเดตก็คือเป็นแอปมาให้กับเราเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวเหรียญ ตัวเหรียญนี้เนี่ยมีชื่อว่าเหรียญไฟนะครับ ที่ให้เราเนี่ยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมและก็ earn ได้ในตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะเป็น 100,000 อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นแต้มที่สามารถขึ้นได้ตลอดเวลาเลยครับ ตรงนี้ถ้าเราเข้าร่วมเล่นนะครับ การร่วมเล่นเนี่ยก็คือเราสามารถเอาแต้มตรงนี้เนี่ยไปแข่งขันได้ครับ มันจะขึ้นคำว่า full เนี่ย full เนี่ยก็คือเต็มใน 1 วัน เราต้องมากดเคมครับ เห็นไหมเรากดเคมเนี่ยเวลามันจะเดินใหม่อีก 8 ชั่วโมงครับ ก็คือทุก ๆ 8 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถเคมเหรียญตรงนี้ได้ครับ เหรียญตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้นะ ก็จะมีการอัปเดตมาเรื่อยๆ ก็คือจะสามารถนะครับ swap หรือ earn นะครับในตรงนี้เหรียญไฟตรงนี้ได้ในอนาคตครับ ก็คือทาง dev เนี่ยบอกมาแล้วว่าให้เราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมกันไปก่อนนะครับ ก็คือ 1 สามารถต่อสู้โดยกด fight ตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อสู้เพื่อสุ่มหาตัวละครนะครับบอทที่เราเคยสร้างมาก่อนเนี่ยสามารถกดสุ่มหาคู่ต่อสู้ตรงนี้เพื่อแย่งแต้มหรือแย่งคะแนนไฟล์กันได้นั่นเองครับผมตรงนี้นะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ใครที่พัฒนาฮีโร่ก็ฮีโร่ก็ไปซื้อเอาได้นะครับ โดยใช้ 100,000นะครับ coin นะในการซื้อ ฮีโร่นะครับเพื่อที่จะมาสุ่มต่อสู้นะครับ ตอนนี้ผมก็มี 2 ตัวนะครับของบอทนะที่เอาไปต่อสู้นะครับ แล้วก็จะมีอันดับ top ด้วยนะครับ ตรงนี้นะอันดับ top นะครับเขาก็จะไล่ตามแต้มคะแนนเลยนะครับ เห็นไหมถ้าเราติดอันดับนะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เห็นไหมศูนย์เลยนะครับ ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะ อันนี้ผมเพิ่งเอามาอัปเดตเพื่อดูนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเทคนะครับ ให้เราเข้าร่วมเพื่อเอาแต้มด้วยเหมือนกันครับ แต้มด้วยเหมือนกันแล้วก็กดเคมนะครับ1วันก็กดเคมรับแต้มตรงนี้ได้ และอย่างที่2ครับเราสามารถเข้าร่วมเทคนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนเลยนะครับทำเลยเพื่อรับแต้มตรงนี้นะครับ แต้มไฟล์ตรงนี้เพื่อเอาไปแข่งขันนะครับเราก็กดตรงนี้นะครับเรียบร้อย เราก็จอยให้เรียบร้อยนะครับ ก็เคมนะครับ หลังจากนั้นเคมอันนี้จอยนะครับแชท3ก็สตาร์ทมาแล้วก็จอยอย่างนี้ครับปุ๊บมันจะเข้า Telegram bot ของ ทางตัวเกมเลยนะครับ ก็เคมไปเรื่อยๆครับอันนี้แหละที่เป็นรางวัลนะครับ ที่ผมไล่ให้กับเพื่อนดูนะว่าเราเนี่ยต้องทำการเชิญเพื่อนมาเล่นเกมตรงนี้กับเรานะครับ ยิ่งเราเชิญเพื่อนเยอะเนี่ยถ้าเราติดในอันดับ top 1ใน300นะครับ เราก็จะได้รางวัลรางวัลคือตัวไหนครับตัวที่ผมเปิดให้เพื่อนดูนะครับใน Official ของ Pixelverse นะครับ Pixelverse เนี่ยตัว ตัวหลักนะครับนี่ก็คือหลักเลยนะประกาศหลักเลยนะครับ 11,000 USDT AirDrop นะครับที่จะแจกให้กับเรานะตรงนี้นะครับ1ใน300เราต้องไปตรงนี้นะครับเราถึงจะได้ในส่วนของเรียกได้ว่า เงินรางวัลนะครับต่อสัปดาห์เนาะในสัปดาห์นี้นะครับอัปเกรดฮีโร่บอทของเรานั่นแหละบอทของเราคือตัวไหนบ้างนะครับเราก็ไปกดขึ้นมาแล้วก็ไปอัปเกรดตรงนี้ครับเราก็ใช้แต้มตรงนี้แหละเพื่อทำการอัปเกรดบอทของเรานะครับปุ๊บมันก็จะ ทุกๆเลเวลนะครับที่มีการขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสุ่มค่าสถานะบวก5ใช่ไหมผมก็เคยทำให้ดูแล้วแหละก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้นะนี่ยิ่งเราอัพเก่งเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะล่าแต้มนะครับต่อสู้กับชาวบ้านเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนะครับการต่อสู้เนี่ยเราก็จะได้เหรียญด้วยนะเหรียญที่เราเอาไปนี่แหละครับแล้วก็พัฒนาเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะงานทีมงานของ Pixelverse เนี่ยมาจากไหนบ้างนะครับก็คือ Binance Listing และก็ Trust Wallet นะครับแล้วก็ Binance NFT แล้วก็ YGG นะครับอันนี้น่าสนใจนะทุกคนเพราะว่ามีแต่ทีมงานที่มาจากฝั่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับที่มาผลิตเกมของ Pixelverse นะครับเราก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตอนนี้ได้ทั้งหมดเลยครับมีกิจกรรมออกมาให้เราทุกๆสัปดาห์เลยนะครับให้เราเข้าร่วมเล่นนะแล้วนะครับอย่างเหตุผลที่2นี่ก็คือ Pixel Tap นะครับแตกต่างจากเกมอื่นนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีค่าธรรมเนียมต่ำ2ก็คือมีการแจกโทเค็นให้กับเรานะครับให้กับ community เนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรนะครับไม่ต้องเติมเงินไม่ต้องเติมเหรียญนะครับให้เราเนี่ยต่อมานะครับ Pixel Tap เนี่ยก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะครับทีมงานเนี่ยอยู่ประมาณ40 คนนะและเปิดตัวนะครับอย่างตัว demo นะเขาก็เปิดตัวให้กับเราเนี่ยสามารถ test ตัวเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและอย่างที่บอกครับมีพันธมิตรที่น่าเชื่อถือมากมายครับสำหรับตัวเกมนี้ก็คืออย่างเช่น Pixelmon นะครับ Trust Wallet นะก็เราก็รู้กันอยู่แล้วนะสำหรับ Trust Wallet ก็คือ Wallet กระเป๋านะครับกระเป๋า Wallet กระเป๋าหนึ่งที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับที่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรนะครับผมผู้ใช้นะปัจจุบันเนี่ยที่ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับก็อยู่ประมาณ 1 ล้านคนนะครับที่เข้าร่วม community กับตัว Pixelverse นะครับผมและก็มีระบบเขาก็ตอนนี้เขาก็กำลังผลิตระบบป้องกันนะครับเรื่องของการโกงนะมาให้กับเราด้วยนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะอย่าลืมนะครับใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมก่อนเกมเปิดนะครับสำหรับ Pixelverse ก็เข้ามาดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับอย่าลืมว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับ Pixel Tap นะครับที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะ ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการ